แต่ใช้หมอดูมากำหนดชีวิตนะครับถึงขั้นว่าใช้หมอดูเลือกผัวคุณผู้ชมคือเขาเชื่อว่าเมียเขาถูกหลอกนะครับ ไม่รู้ตก กลอุบายอะไรอะนะครับจึงไปประเคนกายให้กับพระมหาหนุ่มรูปนี้นะครับวีรกรรมของนักการเมืองสาวคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาและเธอเองเนี่ยนะครับก็มีสามีมาแล้วหลายคนด้วย สืบเสาะเจาะข่าววันนี้นะครับยังคงอยู่กับเรื่องที่ร้อนมากนะครับผู้ชมครับวันนี้ครับสำหรับเรื่องราวของพระมหาหนุ่มนะครับวัย ยี่สิบสี่ ปีกับนักการเมืองสาวนะครับโอ้โหที่เรียกได้ว่าคลิปเนี่ยออกมานะครับหลายคนเห็นแล้วก็ ช็อกเหมือนกันนะครับบริเวณหน้าห้องนะครับมีทั้งสบงจีวรนะครับอังสะอะไรเกลื่อนเลยนะครับเรียกได้ว่าสลัดจีวรร้อนรักกันบนเตียงนะครับผู้ชมครับปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปครับผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับทางด้านฝั่งคนที่เป็นสามีนะครับก็คือคุณตินะครับมาออกรายการโหนกระแสคุณติเป็นคนที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์นะครับที่บุกเข้าไปจับชู้ก็คือเมียตัวเองกับพระมหาหนุ่มเนี่ยนะครับจับชู้คาหนังคาเขาจึงได้มีคลิปเนี่ยเผยแพร่ออกมาโดยทางอีซอขยี้ข่าวนะครับผู้ชมปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะครับที่มาที่ไปของเรื่องเนี่ยครับผู้ชมต้องบอกว่าใครที่ดูโหนกระแสก็ตามนะครับทางด้านฝั่งของสามีเนี่ย ต้องเข้าใจว่าเขารักภรรยาของเขานะครับเขาแทบจะไม่โทษภรรยาเลยเอาละภรรยาเขามีส่วนที่จะผิดนะครับในเรื่องของการนอกใจนอกกายไปแล้วก็ไปมีอะไรกับพระด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของฝั่งของสามีเนี่ยนะครับเขา โทษนะครับพระมหาคนนี้มากกว่านะครับคือภรรยาของเขาเนี่ยมีความเชื่อนะครับในเรื่องของหมอดูนะครับเชื่อไหมครับผู้ชมครับสามีเขาเปิดใจเขาบอกว่าภรรยาเขาเนี่ยมีหมอดูเนี่ยประมาณห้าคนนะครับหมอดูที่เขาดูดวงด้วยอยู่นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตเนี่ยครับเชื่อเรื่องหมอดูหมอเดาอะไรต่างๆนะครับมันคือเป็นความเชื่อมันก็ไม่ผิดแต่ใช้หมอดูมากำหนดชีวิตนะครับถึงขั้นว่าใช้หมอดูเลือกผัวคุณผู้ชมคือเลือกสามีนะครับทำให้เหมือนมันกลายเป็นเรื่องงมงายนะครับแต่ก็เป็นความเชื่อของเขาทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าข้อมูลที่ออกมาในรายการโหนกระแสเนี่ยนะครับคือฝั่งของสามีเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะช้ำมากนะครับปรากฏว่าเมียของเขาเนี่ยเชื่อหมอดูทุกอย่างเลยนะครับสาเหตุอะไรครับที่จึงไปติดนะครับพระมหาหนุ่มคนนี้เนี่ยงอมแงมเลยนะครับบางช่วงบางตอนในรายการนะครับผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยมีวีรกรรมนะครับวีรกรรมของทางนักการเมืองสาวคนนี้ด้วยเธอไม่ใช่ไม่ใช่คนธรรมดา คือผ่านมาแล้วนะครับหลายสามีหลายผัวเหมือนกันต้องบอกแบบนี้เนี่ยครับบางช่วงบางตอนในรายการนะครับผู้ชมครับทางด้านสามีของนักการเมืองสาวคนนี้เนี่ยเขาเปิดใจเขาบอกว่าเขาเนี่ยมั่นใจเลยว่าแฟนของเขาคนนี้คือต้องบอกเขาเป็นคู่มั่นกันนะครับผู้ชมยังไม่ได้มีการจดทะเบียนอะไรกันคือมีการมั่นหมายกันไว้คู่มั่นของเขาเนี่ยเชื่อของเรื่องเชื่อเรื่องการเออเวรกรรมกงเวรกงกรรมกงกรรมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เชื่อเรื่องหมอดูมากเชื่อเรื่องครูบาเชื่อเรื่องอดีตชาตินะครับทำให้แฟนของเขาคู่มั่นของเขาคนนี้เนี่ยไปติดงอมแงมอยู่กับพระ พระน่าจะใช้กลอุบายต่างๆนานาเนี่ยไปหลอกลวงแฟนของเขาครับจนคู่มั่นหรือว่านักการเมืองสาวคนนี้หลงเชื่อนี่และไปมีสัมพันธ์กันเพราะแฟนของผมเนี่ยเชื่อเรื่องราวแบบขีดสุดเลยคือเชื่อหมอดูคุณผู้ชม เชื่อหมอดูเชื่อครูบาเชื่ออะไรต่างๆเขาเชื่อว่า แฟนสาวของเขานะคู่มั่นของเขาหรือนักการเมืองสาวคนนี้เนี่ย โดนหลอกนะครับโดนอุบายอะไรไม่รู้หลอกนี่เขาเชื่อแบบนั้นนะครับผู้ชมครับ สามีเขายังบอกอีกว่าที่เขาเสียใจที่สุดเนี่ยนะครับคือต้องเข้าใจว่าถ้าเราไปดูในไทม์ไลน์นะครับคุณผู้ชม เป็นสายมูนะเป็นสายบุญนะครับทั้งสามีทั้งตัวของนักการเมืองสาวนะครับเนี่ยครับมูกันอีท่าไหนไม่รู้ครับผู้ชมครับจนไปเอาพระเนี่ยมาทำผัวนี่บางช่วงบางตอนที่สามีเขาบอกว่าเขาเสียใจที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมครับพระรูปนี้เนี่ยไม่ควรจะสึกเองเพราะพระรูปนี้เนี่ยควรจะปาราชิก หรือว่าโดนจับสึกและเป็นสมีไม่ควรจะกลับมาบวชได้อีก อยากจะร้องเรียนสำนักพุทธเนี่ยว่าจะจัดการกับเรื่องราวนี้ยังไงรวมถึงหมอดูสำนักสงฆ์ต่างๆที่พยายามพูดให้เมียผมติดกับจนกระทั่งไปประเคนกายแบบนี้นี่ ฟังแบบนี้คุณผู้ชมชัดเจนไหมครับคือเขาเชื่อว่าเมียเขาถูกหลอกนะครับ ไม่รู้ตก กลอุบายอะไรอะนะครับจึงไปประเคนกายให้กับพระมหาหนุ่มรูปนี้นะครับบางช่วงบางตอนที่บอกว่ามีการเชื่อหมอดูเชื่อเรื่องอดีตชาตินะครับคุณผู้ชมครับคือนักการเมืองหญิงคนนี้เนี่ยนะครับสามีเขาเปิดใจบอกว่าเชื่อในเรื่องอดีตชาติว่าในอดีตชาติเนี่ยเป็นนางห้ามนี่นางห้ามคืออะไรครับคุณผู้ชมครับนางห้ามเนี่ยก็คือเหมือนนางนางในครับที่รอถวายตัวไปเป็นสนมในวังนะครับยังพบอีกว่าพระมหาหอหีบนะครับคุณผู้ชมข้อมูลเนี่ยว่าจำวัดอยู่ที่วัดไร่อ้อยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับส่วนที่รับพระมหาหอหีบนี่คือต้องเข้าใจว่าพระมหาหอหีบเนี่ยอย่างที่เราได้ติดตามข้อมูลกันนะครับคุณผู้ชมนอกจากจะเป็นพระมหาแล้วนะครับอีกศักดิ์หนึ่งยังเป็นลูกบุญธรรมนะครับของนักการเมืองสาวคนนี้ด้วยนะครับที่มาที่ไปของการมาเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยครับสามีเขาบอกว่าเริ่มจากอดีตภรรยาเนี่ยมาเล่าว่าพระมหารูปนี้เนี่ยไม่มีพ่อมีแม่พ่อแม่แยกทางกันกำพร้ามาบวชเณรตอนอายุสิบสองและมีผู้ใหญ่นะครับที่ใจดีเนี่ยเป็นพราหมณ์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ มารับเป็นลูกบุญธรรมนี่และบวชพระให้เมื่อตอนอายุสิบสี่ พระมหารูปนี้เคยบวชที่เชียงใหม่ครับแล้วก็มาอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับผู้ชมครับเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัย แล้วก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใดครับจึงลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสมาเป็นพระลูกวัดอยู่ที่อุตรดิตถ์ที่วัดไร่อ้อยนะครับคุณผู้ชม ปรากฏว่าบางช่วงบางตอนนะครับที่เรียกได้ว่าช้ำเหมือนกัน ฝ่ายชายคือฝ่ายสามีคือคุณติสามีของนักการเมืองสาวคนนี้เนี่ย เปิดเผยครับว่าได้มีการมั่นหมายกับนักการเมืองสาวคนนี้ไว้นะครับคือมีการใช้สินสอดนะครับหมดไปประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่คุณผู้ชมนี่คนที่มีความเชื่อในเรื่องสายมูต่างๆเลขเก้าเป็นเลขมงคลนะครับ เก้าแสน เลยนะครับแล้วก็ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และทองอีกเก้าบาทครับปรากฏว่าในรายการนะครับทางทนายอนันต์ชัยนะครับได้มีการแนะนำบอกว่าของเหล่านี้เนี่ยสามารถเอาคืนได้เพราะว่ายังไม่ได้มีการมั่นหมายแต่งงานกัน นี่คุณผู้ชมคือ กลายเป็นว่าทางฝั่งสามีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาก็ยอมรับว่าไอ้คลิปที่ออกมาเนี่ยคือเขาตั้งใจที่จะถ่ายนะครับเพราะไอ้คืนที่ไปจับชู้เนี่ยนะครับคือนอนไม่หลับนะครับขับรถบึ่งเข้ามาเลยกลับมาที่สุโขทัยนะครับจนมาเจอภาพบาดตาบาดใจนะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับเขาบอกเขาตั้งใจที่จะถ่ายนะครับเพื่อที่จะจับออกมาแต่ก็กลับมาครุ่นคิดอยู่นะว่าจะเผยแพร่ดีไหมทีนี้คุณผู้ชมครับตัวของนักการเมืองสาวคนนี้แน่นอนว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับทางพรรคประชาธิปัตย์นะครับเขาได้มีการแถลงแล้วครับว่าเคยเป็นอดีตผู้สมัครสสของพรรคเขาจริงนะครับและได้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วด้วยในเรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องติดตามนะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับถ้าผิดเนี่ยก็ต้องขับออกจากพรรค ปรากฏว่าอีซอขยี้ข่าวครับคุณผู้ชมครับเพจที่เปิดเรื่องนี้นะครับยังมีการโพสต์แฉวีรกรรมของนักการเมืองสาวคนนี้อย่างต่อเนื่องครับล่าสุดเนี่ยนะครับผู้ชมครับอีซอโพสต์บอกว่าทายซิใครเอ่ย สามีคนแรกนะครับพ่อของลูกทั้งสี่คนสร้างร้านกาแฟให้ใหญ่โตทุกวันนี้นี่นะครับและสามีอีกคนเนี่ยเป็นทอมครับเป็นผู้กำกับละครและตอนนี้เนี่ยเป็นนักการเมืองมีชื่อเสียงไปในทางที่ดีด้วย คนที่สามครับสามีตำรวจ วงเล็บไปเป็นเมียน้อยเขาตอนแรกเป็นผู้กำกับที่อำเภอหนึ่งในจังหวัดสุโขทัย และตอนนี้เนี่ยขยับตำแหน่งแล้วไม่รู้เป็นผู้การหรือว่ารองผู้การ สามีตำรวจนะของนักการเมืองหญิงปอปาเนี่ยรวมหัวกับสามีคนนี้และไปทำร้ายร่างกายสามีทอมนี่นะผู้ชมครับแล้วก็เพื่อที่จะเลิกมีข่าวนานมากแล้วนะครับแต่ตำรวจในพื้นที่ไม่ตามคดีเพราะอะไรก็น่าจะรู้ถ้าไปขุดคดีเนี่ยจะมีนะครับที่จังหวัดสุโขทัยนะครับสามีคนปัจจุบันครับคนถ่ายคลิปเนี่ยไปหมดตัวขายบ้านขายรถจนไม่เหลืออะไรเปิดคาเฟ่แต่ว่าเงินเดือนพนักงานเนี่ยไม่จ่ายบายเบียงไปเรื่อยจนลาออกกันจะหมดแล้วตอนนี้เหลือพนักงานแค่ สองสาม คนคนที่ออกแล้วเนี่ยก็ไม่กล้าทวงเงินครับเพราะกลัวจะมีปัญหา โอ้โหคุณผู้ชมนี่วีรกรรมของนักการเมืองสาวคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาและเธอเองเนี่ยนะครับก็มีสามีมาแล้วหลายคนด้วยตามข้อมูลที่อีซอขยี้ข่าวได้มีการเปิดเผยนะครับปรากฏว่าหลังจากที่เรื่องราวนี้เผยแพร่ไปครับผู้ชมครับหลากหลายบุคคลนะครับโดยเฉพาะในวงการสงฆ์ อดีตพระมหาครับก็คือท่านไพรวันเนี่ยครับผู้ชมครับเนี่ยครับคุณแพรรี่ไพรวันหรือว่าไพรวันวรรณบุตรโพสต์ status บน เฟซบุ๊ก ครับ เรื่องอดีตชาติเนี่ยใช้หลอกพวกคิดน้อยได้ดีจริงๆไม่ว่าจะหลอกเอาตังค์หรือหลอกเอาตัว แค่อ้างว่าอดีตชาติเราเคยเป็นแม่ลูกกันเคยเป็นสนมเป็นมเหสีเรามีบุญสัมพันธ์ที่ดีมาก่อนเชื่อเถอะส่วนใหญ่เสร็จแทบทุกรายนี่และยังมีการคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกครับคุณผู้ชมอาบน้ำเสร็จแล้วมันหนาวอาตมาก็เลยต้องนอนห่มผ้าให้ตัวแห้งก่อนนะครับก็คือตามคลิปนะครับมุดอยู่ใต้ผ้าห่มด้วยกันนะครับคุณผู้ชมอีกอันหนึ่งนะบอกว่าแรกๆก็ขลังหลังๆก็แข็งนี่คุณแพรรี่โพสต์นะครับคุณผู้ชมครับส่วนอีกโพสต์หนึ่งเนี่ยครับบอกว่าให้ความเป็นธรรมกับพระด้วยค่ะน้ำที่กุฏิไม่ไหลอาตมาก็เลยต้องไปแก้ผ้าอาบน้ำห้องแม่บุญธรรมนี่อันนี้ในส่วนคุณแพรรี่ไพวันวรรณบุตรนะครับคุณผู้ชมส่วนอีกคนหนึ่งครับทนายความคือทนายเกิดผลแก้วเกิดนะครับทนายเกิดผลโพสต์ Facebook เหมือนกันครับบอกว่าที่กุฏิน้ำไม่ไหลอาตมาจึงไปอาบน้ำที่ห้องสีกาน้ำอาตมาเลยไหลแทนแค่นี้แหละโอ้โหนี่นะครับคุณผู้ชมครับออกมาฟาดกันแบบสนุกสนานเหมือนกันแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับสะเทือนนะครับในวงการสงฆ์อย่างมากนะครับและที่สำคัญคือสะเทือนไปถึงวงการการเมืองด้วยครับเพราะว่ามันก็หลายบาปนะครับซ้ำซ้อนมากครับไม่ว่าจะเป็นการนอกใจเองก็ดีนอกกายเองก็ดีนะครับและที่สำคัญคือกับพระกับเจ้าพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยจับมาทำผัวได้ยังไงนี่ที่สำคัญคือนะครับผู้ชมในฝั่งของภรรยาเนี่ยนะครับสามีเขาก็น่าจะไม่ได้มีการเอาเรื่องเอาราวอะไรหรอกเพราะว่าเขารักนะครับส่วนพระมหานะครับทางฝั่งสามีเขาก็ยืนยันว่าอาจจะมีการดำเนินคดีนะเพราะว่าในวันที่มีการจับชู้เนี่ยครับคลิปที่เราเห็นนะครับคุณผู้ชมคือมันมีการปรี่เข้ามาทำร้ายร่างกายพยายามจะยื้อแย่งโทรศัพท์มือถือออกไปนะครับถ้าแย่งไปได้คลิปคงไม่หลุดมาแต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยคลิปมันหลุดออกมาครับคุณผู้ชมจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับที่สำคัญคือมีความสัมพันธ์กันมา สองสาม ปีเนี่ยนะครับก็โอ้โหสุดยอดจริงๆถ้าเราไปดูในโซเชียลนะก็มีภาพที่ออกมาเนี่ยคุณผู้ชมนั่งทำพิธีกันเนี่ยนะครับกับพระนะครับหลายๆรูปแล้วก็มีลูกศิษย์นะครับบางช่วงบางตอนเนี่ยบางเหตุการณ์เนี่ยสามีของนักการเมืองสาวปอปาคนนี้เนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับคือไม่เอะใจคุณผู้ชมไม่เอะใจจนกระทั่งมาคืนยี่สิบสองมีนาคมเนี่ยนะครับที่เป็นคืนที่จับชู้คาหนังคาเขาเนี่ยครับโอ้โหในคลิปเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมที่บุกเข้าไปที่บ้านเนี่ยนะครับเห็นเอ่อจีวรนะครับสบงอังสะหลุดทีละชิ้นสองชิ้นอยู่บริเวณหน้าห้องนะครับคือเข้าไปเปิดไฟปุ๊บเนี่ยเห็นเลยนะครับมีความสุขกันมากใช่ไหมอย่างที่เราเห็นคลิปกันไปนี่ครับผู้ชมก็เป็นเรื่องราวนะวันนี้เนี่ยนะครับที่ได้ได้ว่าสะสะเทือนใจชาวพุทธจริงๆนะครับและอีกอย่างคือวันนี้เนี่ยคนเป็นอะไรกันไปหมดนะครับจับพระมาทำเป็นผัวกันซะแล้วนะครับไม่ว่าจะเรื่องความเชื่อใดๆก็ตามนะครับถ้าเชื่อมากเกินไปนะครับหมอดูเนี่ยก็หากินกับเรื่องพวกนี้เชื่อมากเกินไปชีวิตและครอบครัวเนี่ยคุณก็อาจจะพังแบบนี้ได้ครับ